เขาเลยข่าลับมาไป็นแต่กอขขาเดินอยู่นั่นน่นนะเนอปาติมาสูจึงใจได้นะเนอหวันให้เขาลาดมาว่าต่เรียวแน่เจ้าป่านภาคป้าอยู่เดียมเดียมทนแลกระยาโดว์อยู่ดีดังปังสร้างวันหนึ่งนะก็ไาเจนนั้นแหละ บางเน่อันเว่น,นจุ่มปฏิโมสุจินเตเนี่ยใครสุกสักไว้เนีย่ยมาันก็เลยนะจุ่มโค,โคเขียวเนี่ยเออใครสุกสักไว้นี่แหละเอเน,กกนอี่ใยใบกบพวกใครไหวจาไปอยู่จาไปอืมกูหลงก็แล้วก็มันมีลายเจา้าคือก็ว่ามันเป็นจุม่มบองจูลอเลเตือนไอ้สิกอันเว่นจุ่มมอยลีในจุ่มปรห้องเนี่ย เป็นค้างว่าเป็นยังเดียวเป็นก็เอานาเตียเผื่มันหน่อยเนาะกุ้มกับแม่เป็นก็เดี๋ยวพืชเขามาเนี่ยอ่าหนจุ่มปาดีดียวสมจึงได้ในสำต่างเดอรเนี่ยมันใครสุกซักไว้เนี่ยวันอะไรเขามาเนี่ยก้นหลงก้นหลงหนึ่งกนอันตีอยู่เนี่ยนั่นก็มันมีว่าำกำปั้นหน่อยเลยก็โดนใหญ่ใหญ่เนี่ยก็มันก็เน,นี่ยอ่าใต้ก็มึขยุ่มใจกันขยุ่มใจว่าว่าก็อ่าให้ตีส่งก้นเขาแด่ ปักขาตัวปะตัวในจุมไตอันเป็นกุหลาไตนั่นในจุมปฏิมาสูงจุ่มไตวันให้เขานั่นนะเออก็ไม่ติดผลที่ร่าอัเนี่ยอันเป็นตาเฮ็ดพุทธตาไตแย่บ้างตาดีว่าอ่อนไตให้ขึ้นใหญ่กับเมื่อตาเมื่อไนนีได้เขาอยากไปอันนี้มันได้ก้อเขาลาบมานะเฮ็ดสั่งร่าอนี่ก็วันวันเหมือนในในจุ่มปฏิมาสูงจุ่มไตวันให้นี่มัน กําปันนํากวนเอามาเดินมีอํานาจได้นี่อันอะไรคุบกวนในน้ําๆในมันดีเจ้าคือตายเอานะจุ้มมันให้นะเออถ้าคือตายดีมีคนใหญ่ตาเดียวให้หว่านตายเอาคือเบลแล้วเฮ็ดบุญตัดกันบุญตัดไตว่าหาบ่ให้ไตให้ได้เอ่อปลอดตะมือบ่ในตะยับก็บ่ว่าตาได้เข็งตาเจ้าคือหว่านดึงจุ้มขางจุ้มเทียนหรืออีเขาบ่พร้อมมีเฮงแล้วเจ้าว่ามันก็ว่าตั้งได้มันดื่มเดี๋ยวทําซ้ําซางยําไล่นะไม่ก็ลงตายนะเออแล้วก็ได้ถอนจุ้มมันเป็นเอ่อ เป็นว่าลุ้มลุ้มดินมาอุบเนในปฏิมาชูชุไต้วันให้เนี่ยนะก็มันทำไมถจะเป็นว่าโคตหลวงเนี่ยหนี่ยอันใหญ่ๆเลยเนี่ยนะเป็นว่าผู้ปคองกื้อข้าผู้อุปกวนข้าผู้มีความสั่งใหญ่ๆเ่ยเดี๋ยวเจอคือไตใจะว่าการเดี๋ยวเดี๋ยกล้ยกับว่าเขาห้องวามบ่อยเมืองก่อนตั้งไทยเดีมันเข้ามาผู้บัญชาการทหารบกมันมาผู้ปกครองเพราะว่าเขาอุปทหารด้วก็เมื่อปานคนสายเอ็มทีเอก็เป็นคนสายเออเนาะเมื่อปานนั่นนะ เออประกอบนะกุเอ่ากุมทิ้งสึกขานใดเป็นหัวมือกูปอกเอาเป็นหัวคนซึกอันนั้นน่ะอืมเมทับอันนั้นแหละเพราะความมือกูปอปกถ้าเมทับอันนั้นน่ะเป็นกวนอุบอุบกวนเอ่อเจ้านั่นแหลเดบินเดบินเปิดหมดอ่ะเขาบอกว่าเนี่ยตาที่เฮ่ออ่อนไตเขาขึ้นกับใหญ่กับว่าน่าเลยนั่นคือไตเดือดเลยตึกกันนั่นเอ่อที่เฮ็ดให้มันขึ้นกว่าแล้ก็หยาก có bộ khẩm tay này nè bình tay hoa đi nữa chung bản này ta đi bà hơi cứt cái bà tay đỏ tay chả hơi tức cả nè bà này mắn giảm có bộ khẩm để sẵn hoa nó chung nó chung bản thì tay bản hay này nè có là anh bình anh bình quân ổng có cái hết trong quan sẵn tăng nữa tăng này có ăn tay แต่ว <icana>, ่าทีเขาไตกึึกันได้เขาบอวเดียวเออหมเมื่อนะไนเคยอยากไปเนี่ในจุนไต้ันเหมือนไหนนะอืมก็เบอเขาก็เขาก็มองสุดยอดเมันเขามันะไอลยือกันเน่ะหมันลกึศเป็ดอยาให้พออะไเออพิจมอกันไต้ในนีก็เบอร์นวตัมบางแผ่นในวันนั้นคือเไต้าีจัดกันก็เดีพอเดีซิมเป็ดไต้ยะไรยงไนั่น มันอยู่ในมือบาเนมในจุบันไทยเนี่ยนะเจเลีวเนี่ยมันก่ำไม่มวแต่ตั้งหัวตั้งหูวตั้งตินตั้งไทยอันเป็นโทวมาปัจจานันวันเนนก็แหมมันลใจเป็นคนสั่งเอาลงมันเป็นมันเป็นว่ามันรวมกนสั่งมันในวันเนี่ยในจุบันไทเนี่ยอันมีอำนาจในรงเดสั่งการก็อันอันจะอันจยก็เท่าหมดนะเท่าทอยอันเยอะเท่าทอยก็เปิเอาไว้มาเจงเปิดเอาตั้ไปกันเลยก็ตั้มไเห็นอะไรันเจอหุ่นกันนะแหมมันมันมีอำนาจในเด่อสั่งสั่งแล้ว ก็เบอร์เช่อนั่นแหละในวันเมื่อไน่ตาว่าที่ห้จุ้มปฏิมาสุมจึงไต้ได้วอนหัวท้วงนาอะไรเฮ่ป้อเฮ่ป้อขึ้นยเนมาสูงปุตตะจึงขึ้นไต่เน่เด็กเขาอยากไปปุตตะพี่น้องใต้เนาะอยเขาบอกเช่นนั่นสั่งว่าคุณอ่อนอยู่ปะเตอร์นั่นหู้ป่องแดงในก่อถูทัดสั่งด้วยวันเมื่อไน่ทีเจ้ามันจะไม่ต้องมีโพงหรือมีอย่างทะเลตุ้ยหันหรอเอาตาตุ้ยก็บพรหันเอาไปอยู่ดังนั้นวันเขาบอกิีหูเจ้า นวนน่นนะแค่เอาเอาตาด้วยอยู่ในบัญได้ันเขาสั่งมาจะหือเช้าเฮ็ดจะหือในตาเขาไต้ขึ้นใหญ่ห้าเลยนพันนาทีพ่อองในมีกระไรเขาปุ้มทิ้งอยู่วันเมื่อไเเขาตึงอยู่รอดเดีวเลีวเขาอยู่วัด่นนั่นวันเมื่อไเขาเด็แกะบ้าแกะบ้าบนอดมีบีบตาเพื่อโดนมีบีบ้านมีกะบ้แกะบาก็พราะอน่างนั้นแหละผักหนึ่งกุนลหมานนี่หนึ่งวันเมื่อไนสุนีหูโตปองใ้เย่เนื้อจุ่มปาดเมันุ่มจึ อันน pues er ี nah. ้แต right ่ก็เขาลาบมาหน่ะมันเคยเต้มบอกเคยหันเอาเนาเงาลายเงาลายจะเนี่ยมันเหมือนกูปอกนะกระปั้นมาเลยนะไอ้มันเหมือนกูปอกก็เพื่อนมันมาอยู่ในจุ่มเข้าไปเลยเปิดมาอยู่เลยก็ไม่เปินเอาก่วนเป็นปั้นขึ้นมาได้หนาตังก่วนขึ้นเฮิร์นเฮิร์นว่าใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะเพื่อกุบไตเขาน่ะกุบจุกเขาไตเขาน่ะอุบจางเกิดไตเขาน่ะเออเนืัอแดงกอนหอยก็อันกว่าตั้งหลายก็อันป่นไตอะไรก็เฮ็ดเป็นตับซึกเออเป็นเฮ็ดซึกขานเปื้องบนนำมากวนข่วนนะเนี่ย เออเผาอุปกรณก็เลยมันก็เอาความหนาด้วยแน่เออทำเป็นปีดูเอว่าว่ะปลองว่าขางวันเขามักปุ้มในอยู่บ้านใต้จะไในก็เก็บซึ้อเปล่าเออเก็บตั้งใต้ได้มันเอาควหมดอ่ะเออไอซื้อปลองกวามเมียต่อเหลยอเลยนะเออในยอดเบอร์ไหนยอดเบอร์โคตรห้อเงให้มันเหมือนไหนล่ะมันกับซึ้อไปให้มันเหมือนไหนมันมันมันเทียกกลางคนเมืองหออาไหรเออมันเก็ยร์มั็นคนเมืองหออะไรเพียกกลางคนเมืองฮาร์โบลฮาร์โบอยู่

การเมืองไต้ฮ no ่อเนี่ยเลยสุกสรรคสุกยุงปวนเกาอ่าสุกสรรคหมดอ่ะอ่ามันสุกสรรคหมดมันเป็นอันเดียวกันแล้วก็บ่กลัวอ่อนโหมันมันมันจะจะคือไดอ่อนน่ะในจุมบัดให้เนี่ยเออเจ้าอันเป็นอันอ่อนโหไหลก็มันก็เฒ่าหมดแล้วน่ะมันมันมีมันมีตะลิสั่งแล้วเพิ่นเอาเรียกเฮ็ดเองเข้าวั่นน่ะวันนั้นนี่เนาะเออเป่าวันได้ขวางกันน่ะอ่าก็บ่ได้นั่นแหละสั่งผักนู้นบ่อันนี้เนาะสู่บ่เอ่อมีต๋าก็เฮาบ่ตัวมีหูก็เฮาบ่ท่อน ไล่ันเสาเฮ็ดเจ้าเฮ็ดวันมาแน,น่แน่เฮ็ดป่นดาบเผยเอเฮ็ดปูนดาบเบื้อนห้าเฮ็ดกัดปูนดาบเบื้อนห้าเบุ้ใจเข้าบนเื้เอเนี่ยเขาทับสาวไปก็แบบก็มันหน่อผักถึงอีนึงวันมาในไเดีนุกสักในขา่าวอะไรมาบม่ว่ากันนะในข่าวเลยนะได้ก็ลกับพมาบอกนะเอนี่ยเป็นเป็นเป็นพีเป็นน,อน้องเราบก็ปน,นลาบชืวหมนะเออมันก็บอกมันชุกสักเม,มื่อดเอาดาตัวเดียภายในวะนนะทางในวเนี่ยไปเขึ้นก้นหวนนั้นเป็นหัวนั้นมีก้นแบช่ไปแล้วก็ป้อเนี้แบบว้เนั่เนี่ยก็ะหา เยือฮะโจทย์ทีเดียมีมีเจ้นงไงเพราะการใหญ่ๆที่ได้ตั้งเหนือเนี่ยมันเจ้าคือไตบังมีอันอันมีก็มันก็เข่าเป็นโม่เราบังก่อนเพรามันเพมีอำนาจอะได้สั่งการอย่างไรโม่เราเขาจะเลยเขาอยากใจไว้ปุ่นดาบปีน้องไตบันวันไงอเนาะก้อยไปกัวเขาเกาะเขาเกาะสจ๊วตมองหายมันหอมกันไในก็เขาอยากไปเออวัานเมนองนี่กบกลุนอันโขมันนั้น อันใหญ่ๆเนอปฏิบัติถูกจึงใจมันใจตายาวนี่นอนเฮีพี่น้องขอบอกใจกันบสุขษบก